ลุงเข้ามาเกินห้าปี และตอนนี้คุณลุงก็ยังอยู่ แถมมีพวกพ้องโคตรจะดีไม่รู้ว่าใครเลือกมา พอปัญหาเข้ามาก็ไม่รู้ จะช่วยแก้ยังไง ไวรัสโควิดในช่วงนี้ สี่ทุ่มประกาศเคอร์ฟิว เข้าวัดสวดมนต์ภาวนา สวดคาถาขับไล่โควิด ก็โดนด่าโง่ไป เงินห้าพันแย่งกันใช้ได้วิ่งไปลงทะเบียน โถพระคุณ ใจเย็นๆ ก่อนดีไหม เข้าเว็บปุ๊บระบบล่มทันทีทันใด เตรียมพร้อมเบิ่งไหมได้บอกว่าชัวร์ด่าแหลกมาโหใจเย็นแล้วซื้อยาคูมากินรอดีกว่า ขึ้นชื่อว่าไทย อะไรก็ต้องมุง แจกแบบนี้คนเดือดร้อนไม่ค่อยโอเค เขาไม่ถึงแบบนี้คนเลยต้องด่าระบบ เอ ไอ ก็โคตรโง่แบบนี้ยังจะเปย์คนเขาไม่โอ โดนด่าเละ